พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ฉันและเงาของฉัน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจค่อนข้างจะดูเหมือนว่าแปลกในบางมุมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องผมถือว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ของเราทั้งหลายที่เป็นคนนะครับคนเดินดินเมื่อเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปแม้ว่าเราจะรู้ว่าเรารับใช้พระเจ้าและเราได้รับการอวยพรจากพระเจ้าในการกระทำสิ่งต่างๆนั้นแต่พอทำไปทำไปเรื่อยๆในที่สุดแล้วนะครับความรู้สึกมั่นใจความรู้สึกภาคภูมิใจความรู้สึกประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนั้นค่อยๆเบียดพระเจ้าออกไปจากซีนหรือจากภาพหรือจากบทบาทที่สำคัญในการกระทำพันธกิจต่างๆของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวจริงๆนะครับผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับดาวิดด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าท่านจะเป็นผู้หนึ่งที่ในพระคัมภีร์ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าตลอดและเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้ามากๆเลยทีเดียวนะครับและได้รับประสบการณ์การช่วยกู้จากพระเจ้าท่านร้องไห้คร่ำครวญกับพระเจ้าตลอดเวลา ชัยชนะต่างๆที่ท่านได้รับนั้นพระเจ้าก็เป็นผู้ที่ฝึกฝนฝีมือในการออกรบและอวยพรและประทานชัยชนะประทานตำแหน่งที่สูงส่งให้กับดาวิดมาตั้งแต่ต้นจากเด็กเลี้ยงแกะจากผู้เล็กน้อยมาเป็นคนสำคัญที่สุดเป็นผู้นำแห่งประชากรของพระเจ้าแต่ก็อยู่ๆมาวันหนึ่งนะครับดาวิดก็เริ่มเหมือนกับลืมพระเจ้าไปในช่วงขณะหนึ่งในช่วงขณะ แล้วก็เริ่มมองดูแสนยานุภาพกำลังความสามารถของตนโดยการมีการ ออกคำสั่งให้นับจำนวนประชากรของท่านทั้งอิสราเอลและก็ยูดาห์ให้ครบ ซึ่งเมื่อเราฟังดูแล้วจากเหตุผลมันก็ไม่แปลกอะไรถูกไหมครับที่กษัตริย์จะรู้จำนวนประชากรของตน แต่ในที่นี้เบื้องหลังนั้นอยู่ที่การที่กษัตริย์ดาวิดได้ต้องการอยากจะรู้กองกำลังทหาร คืออาจจะเรียกว่าทหารกองหนุนที่พร้อมรบนั้นมีเท่าไหร่ เพื่อจะรู้อำนาจในการต่อสู้ว่าตัวเองมีเท่าไหร่ มากกว่าที่อยากจะรู้จำนวนประชากรทั้งหมด เรารู้ได้อย่างไรก็ตอนที่โยอาบมารายงานให้กับดาวิดนะครับ ได้บอกถึงเรื่องจำนวนทหารของคนอิสราเอลจำนวนทหารของคนยูดาห์เอาไว้ เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยกันในพระวจนะของพระเจ้าและคำอธิบายในบทนี้ด้วยกันเพื่อที่เราจะเข้าใจมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้า ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรม2ซามูเอลบทที่ 24 ข้อ 1 ถึงข้อ 17 ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรม2ซามูเอลบทที่ 24 ข้อ 1 ถึงข้อ 17 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ดาวิดทรงให้นับอิสราเอลและยูดาห์ พระพิโรธของพระยาเวห์เกิดขึ้นต่ออิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง จึงทรงเร้าใจดาวิดต่อสู้พวกเขาตรัสว่า จงไปนับคนอิสราเอลและคนยูดาห์ พระราชาจึงทรงรับสั่งกับโยอาบแม่ทัพซึ่งอยู่กับพระองค์ว่า จงไปให้ทั่วอิสราเอลทุกเผ่า ตั้งแต่เมืองดานถึงเบเออเชบา และจงนับจำนวนประชาชน เพื่อเราจะได้ทราบจำนวนรวมของประชาชน แต่โยอาบกราบทูลพระราชาว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท ทรงเพิ่มประชาชนที่มีอยู่อีก100 เท่า ขอพระเนตรของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทได้ทรงเห็น เหตุใดพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทจึงพอพระทัยทรงทำเรื่องนี้ แต่พระดำรัสของพระราชาบังคับโยอาบและบรรดาผู้บังคับบัญชากองทัพ โยอาบกับบรรดาผู้บังคับบัญชาของกองทัพจึงออกไปจากพระพักตร์พระราชา เพื่อจะนับประชาชนอิสราเอล พวกเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไป และตั้งค่ายในเมืองอาโรเออร์ด้านขวาของเมืองที่อยู่กลางหุบเขากาดถึงยาเซอร์ แล้วพวกเขาก็มายังกิเลอาดและมาถึงคาเดชในดินแดนของคนฮิตไท และพวกเขามาถึงเมืองดานยาอัน อ้อมไปถึงไซดอน และมาถึงป้อมของไทระ และเมืองทั้งหมดของคนฮีไว และของคนคานาอัน และพวกเขา ออกไปยังเนเกบแห่งยูดาห์ที่เมืองเบเออร์เชบา เมื่อพวกเขาไปทั่วแผ่นดินนั้นแล้ว พวกเขาจึงมายังกรุงเยรูซาเล็มเมื่อสิ้น9 เดือนกับ20 วัน และโยอาบก็ถวายจำนวนประชาชนที่นับได้แก่พระราชาในอิสราเอล มีทหารหาญ800,000 คนผู้พร้อมทำศึก และคนยูดาห์มี500,000 คน การพิพากษาบาปของดาวิด เมื่อนับจำนวนประชาชนเสร็จแล้ว พระทัยของดาวิดก็ทรงสำนึกผิด และดาวิดกราบทูลต่อพระยาเวห์ว่า ข้าพระองค์ได้ทำบาปใหญ่หลวงในเรื่องซึ่งข้าพระองค์ได้ทำนี้ ข้าแต่พระยาเวห์ แต่ขอพระองค์ทรงอภัยความบาปชั่วของผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทำอย่างโง่เขลายิ่งนัก และเมื่อดาวิดทรงลุกขึ้นในตอนเช้า พระวจนะของพระยาเวห์ก็มายังกาดผู้เผยพระวจนะผู้ทำนายของดาวิดว่า จงไปบอกดาวิดว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เรากำหนด3 อย่างให้เจ้า จงเลือกอย่างหนึ่งจาก3 อย่างนี้เพื่อเราจะได้ทำต่อเจ้า กาดจึงเข้าเฝ้าดาวิดและทูลพระองค์ว่า จะให้เกิดกันดารอาหารในแผ่นดินของฝ่าพระบาท7 ปี หรือฝ่าพระบาทจะยอมหนีต่อหน้าศัตรูของฝ่าพระบาทเป็นเวลา3 เดือนเพราะเขาไล่ตามฝ่าพระบาท หรือจะให้โรคระบาดเกิดขึ้นในแผ่นดินของฝ่าพระบาท3 วัน บัดนี้ขอฝ่าพระบาททรงตรึกตรองและตัดสินว่าจะให้ข้าพระบาทกลับไปกราบทูลสิ่งใดต่อพระองค์ผู้ทรงใช้ข้าพระบาทมา ดาวิดจึงตรัสกับกาดว่า เราเป็นทุกข์มาก ขอให้พวกเราตกเข้าไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระยาเวห์เพราะพระกรุณาของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก แต่ขออย่าให้เราตกเข้าไปในมือของมนุษย์เลย ดังนั้นพระยาเวห์จึงทรงให้เกิดโรคระบาดขึ้นในอิสราเอลตั้งแต่เวลาเช้าจนสิ้นเวลากำหนด และประชาชนที่ตายตั้งแต่เมืองดานถึงเบเออเชบามี 70,000 คน และเมื่อทูตสวรรค์ยื่นมือออกเหนือกรุงเยรูซาเล็มเพื่อทำลายเมืองนั้น พระยาเวห์กลับพระทัยเรื่องเหตุร้ายนั้น ทรงบัญชาทูตสวรรค์ผู้กำลังทำลายท่ามกลางประชาชนว่า พอแล้วยั้งมือของเจ้า ส่วนทูตของพระยาเวห์ก็อยู่ที่ลานนวดข้าวของอาราวนาคนเยบุต เมื่อดาวิดทอดพระเนตรทูตสวรรค์ผู้กำลังสังหารประชาชนนั้น พระองค์กราบทูลพระยาเวห์ว่า นี่แหละข้าพระองค์เองทำผิด ข้าพระองค์เองทำบาป แต่บรรดาแกะเหล่านี้พวกเขาได้ทำอะไร ขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์และพงศ์พันธุ์บิดาของข้าพระองค์เถิด จบพระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 24 ข้อ 1 ถึงข้อ 17 คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ เราได้เห็นว่าได้เกิดเหตุการณ์ที่ค่อนข้างเลวร้าย ในช่วงบั้นปลายชีวิตของกษัตริย์ดาวิดที่บันทึกเอาไว้ว่า พระพิโรธของพระยาเวห์เกิดขึ้นต่ออิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง จึงทรงเร้าใจดาวิดต่อสู้พวกเขาตรัสว่า จงไปนับคนอิสราเอลและคนยูดาห์ คุณผู้ฟังครับเพื่อความเข้าใจในพระธรรมตอนนี้ที่ชัดเจนมากที่สุดนะครับถ้าคุณผู้ฟังมีเวลาได้กลับไปอ่านในพระธรรมของพระเจ้าอีกบทหนึ่งนะครับอยู่ในหนังสือ1พงศาวดารบทที่21นะครับซึ่งในข้อนั้นก็จะมีคำอธิบายไว้ว่า ซาตานเนี่ยเป็นตัวยุยงดาวิดให้มานับจำนวนประชาชน ความหมายที่สำคัญกว่านั้นอาจจะเป็นไปได้ว่า พระเจ้าไม่ได้ทรงพอพระทัยกับคนอิสราเอลเพราะความบาปและสภาพที่กลับสัตย์ของพวกเขานะครับดังนั้นพระเจ้าจึงทรงอนุญาตให้ซาตานมายุยงมาเร้าใจดาวิดให้เริ่มต้นในการนับจำนวนประชากรของท่านนะครับ สำหรับปัญหาในการนับจำนวนคนในชาตินั้นหรืออาจจะเรียกว่าการจัดทำสมโนประชากร นั่นก็คือว่า ดาวิดได้ตั้งใจที่จะนับกำลังหรือแสนยานุภาพทางการทหารของตนเองนะครับแทนที่จะได้ไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนเดิม ความบาปของเขานั้นก็คือการเริ่มขาดความเชื่อแล้วก็เริ่มแสวงหาว่าตนเนี่ยมีแสนยานุภาพมีกำลังมีอำนาจขนาดไหนมี power ขนาดไหนทำนองเนี้ยนะครับนี่เท่ากับว่าดาวิด ได้ตัดสินใจวางแผนที่จะจัดการสิ่งต่างๆด้วยฝีมือด้วยกำลังด้วยแสนยานุภาพของตัวท่านเองนะครับ ในพระคำของพระเจ้าได้ระบุว่า พระราชาจึงทรงรับสั่งโยอาบแม่ทัพซึ่งอยู่กับพระองค์ว่า จงไปให้ทั่วอิสราเอลทุกเผ่าตั้งแต่เมืองดานถึงเบเออเชบา และจงนับจำนวนประชาชนเพื่อเราจะได้ทราบจำนวนรวมของประชาชน คำสั่งให้ทำสมโนประชากรในครั้งนี้นะครับ ครอบคลุมตั้งแต่ปลายแผ่นดินด้านหนึ่งจนถึงปลายแผ่นดินอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือดานในเขตแดนเหนือสุดจนไปจนถึงเบเออเชบาซึ่งเป็นเขตแดนใต้สุดที่มีผู้คนอาศัยอยู่นะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับท่านโยอาบแม่ทัพของกษัตริย์ดาวิด ได้กราบทูลพระราชาว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาททรงเพิ่มประชาชนที่มีอยู่อีก100 เท่า ขอพระเนตรของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทได้ทรงเห็น เหตุใดพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทจึงพอพระทัยจะทำเรื่องนี้ ก่อนหน้านั้นนะครับโยอาบได้พิสูจน์ตัวแล้วว่าเป็นคนที่ ใครไม่อาจจะควบคุมเขาได้ในรัฐบาลของดาวิดอย่างนี้ก็ได้นะครับและความจงรักภักดีของเขาบางครั้งก็มีความน่าเคลือบแคลงน่าสงสัย แต่อย่างไรก็ตามในเหตุการณ์นี้ถือได้ว่าโยอาบได้ให้คำแนะนำที่ดีเลยทีเดียวสำหรับดาวิดนะครับ โยอาบปรารถนาที่อยากจะให้อาณาจักรและอิทธิพลของดาวิดนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เป็นอยู่เนี่ยถึง100 เท่า แต่อย่างไรก็ตาม โยอาบก็ได้ถามเหตุผลดาวิดว่าเพราะเหตุใด ถึงต้องการกระทำเรื่องราวแบบนั้นนะครับ แต่ว่าพระดำรัสของพระราชานั้นได้บังคับโยอาบและก็บรรดาผู้บังคับบัญชาของกองทัพนะครับ โยอาบกับบรรดาผู้บังคับบัญชาของกองทัพจึงออกไปจากพระพักตร์พระราชานะครับเพื่อจะไปนับจำนวนประชาชนอิสราเอล ถึงกระนั้นก็ตามนะครับคำสั่งใช่ไหมครับดาวิดเป็นกษัตริย์คำสั่งของเขาก็มีอำนาจเหนือคำทักท้วงของแม่ทัพของข้าราชการอยู่ดีนะครับ บรรดาข้าราชการทหารต่างๆภายใต้การดูแลของโยอาบนั้นจึงต้องยอมกระจัดกระจายกันไปทั่วทั้งแผ่นดินอิสราเอลเพื่อที่จะ จัดทำสัมมโนประชากรตามคำสั่งของกษัตริย์ดาวิดนะครับ พวกเขาได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปตั้งค่ายในเมืองอาโรเออร์ด้านขวาของเมืองที่อยู่กลางหุบเขากาดถึงยาเซอร์ แล้วพวกเขาก็มายังกิเลอาดและมาถึงคาเดชในดินแดนของคนฮิตไทและพวกเขามาถึงดานยาอันอ้อมไปถึงไซดอน คุณผู้ฟังครับบรรดาผู้ที่ไปทำสัมมโนประชากรเนี่ยในพระคำของพระเจ้าอธิบายว่าพวกเขาเริ่มต้นตั้งแต่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนขึ้นไปทางกิเลอาด จากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อไปทางทิศตะวันตกเข้าไปในกาลิลีและไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือสู่เมืองไซดอนบนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และที่นั่น พวกเขาก็ได้มาถึงป้อมของไทระและของเมืองทั้งหมดของคนฮีไวของคนคานาอันและพวกเขาก็ออกไปยังเนเกบแห่งยูดาห์ที่เมืองเบเออร์เชบา ซึ่งจากพรมแดนของเลบานอนนะครับผู้ที่เดินทางไปทำสมโนประชากรก็ลงต่อไปทางทิศใต้ตลอดความยาวของแผ่นดินอิสราเอลผ่านดินแดนยูดาห์ตลอดจนไปถึงเบเออร์เชบานะครับ ในพระคำของพระเจ้าได้บันทึกต่อไปว่า เมื่อพวกเขาเดินทางไปทั่วแผ่นดินนั้นแล้วพวกเขาจึงมายังกรุงเยรูซาเล็มเมื่อสิ้น9เดือนกับ20วันนะครับ ซึ่งการใช้เวลาในการออกไปจัดทำสมโนประชากรนี้กินเวลาเกือบ10เดือนนะครับจนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จเรียบร้อยดีนะครับซึ่งต่อมานั้นโยอาบก็ได้มาถวายจำนวนประชากรที่นับได้ทั้งหมดแก่พระราชาในอิสราเอลซึ่งเราจะเห็นว่าโยอาบได้รายงานอย่างนี้ว่ามีทหารในอิสราเอลอยู่ 800,000 คนผู้ที่พร้อมสำหรับการทำศึก และในคนยูดาห์ก็มีทหารอยู่ 500,000 คน คุณผู้ฟังครับ เราเห็นว่าทั้งหมดที่โยอาบมารายงานนั้นเป็นกำลังทหารเป็นความเข้มแข็งของแสนยานุภาพในการรบนะครับดังนั้นไม่ใช่เป็นการทำสมโนประชากรเพียงเพื่อจะรู้จักจำนวนของประชากรนี่เป็นภาพที่ทำให้ดาวิดได้ล้มลงในการทดลองแบบนี้ด้วยความหวังว่าตัวเองนั้นจะมีแสนยานุภาพจะมีกำลังพลที่ยิ่งใหญ่และไม่มีใครมารบกวนมาต่อสู้ได้อะไรแบบนี้ความไว้วางใจในพระยาเวห์ของท่านก็ได้ลดลงไปนี่เป็นความผิดพลาดของดาวิดซึ่งเกิดขึ้นจากการนับจำนวนประชากรของท่านในเรื่องนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่อธิบายเพิ่มเติมใน พระธรรม2ซามูเอลบทที่24ข้อ1ถึงข้อ17มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า เรื่องนี้เป็นตัวอย่างของเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นในช่วงต้นชีวิตของกษัตริย์ดาวิด ซึ่งได้ปรากฏอยู่ใน พระธรรม1พงศาวดารบทที่21ข้อ1สำหรับเรา การสั่งให้นับจำนวนประชากรอิสราเอลเพื่อจะเกณฑ์คนมาเป็นทหารเพิ่มขึ้นนั้น มองดูแล้วเราคิดว่าเหมือนไม่ใช่ความบาปฝ่ายวิญญาณนะครับ แต่สำหรับพระเจ้านั้น พระเจ้าทรงมองว่านี่คือความผิดบาป ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ คุณผู้ฟังครับ โยอาบผู้เป็นแม่ทัพของดาวิดดูจะเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าดาวิด จำเป็นต้องมีจำนวนทหารเพิ่มมากขึ้น พระเจ้าจะทรงประทานให้เอง แต่นี่ดูเหมือนเป็นการแอบทำลับหลังพระเจ้า หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ดาวิดเริ่มไม่ไว้วางใจในพระเจ้าว่าจะทรงจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้พระองค์หรือกองกำลังทหารให้พระองค์ และนี่แหละก็คือปัญหาหลักที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตลอดชีวิตของกษัตริย์ดาวิดนะครับ กษัตริย์ดาวิดมักจะทรงบงการเรื่องต่างๆเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเสมอนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่เรารู้กันดีนั่นก็คือ การล่วงประเวณีที่ท่านดาวิดแอบไปมีสัมพันธ์ชู้สาวกับนางบัตเชบาภรรยาของอูรีอา และผลพวงต่างๆที่เกิดขึ้นตามมาตามที่ได้บันทึกไว้ในพระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 11 นะครับ คุณผู้ฟังครับนักจิตวิทยามักจะกล่าวถึงเหตุการณ์อย่างนี้ว่าเป็นด้านของเงามืดที่แอบซ่อนอยู่ภายในบุคลิกลักษณะของมนุษย์ เช่นลักษณะนิสัยแรงจูงใจ แล้วก็การกระทำของเรามันพยายามจะปกปิดซ่อนเร้นไว้ แต่เงามืดนี้ ความจริงแล้วมันจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามาก โดยบางครั้งตัวเราเองก็แทบจะไม่รู้สึกถึงอิทธิพลของอำนาจในเงามืดนี้นะครับ กษัตริย์ดาวิดเองก็ต้องเผชิญกับเงาด้านมืดแห่งบุคลิกภาพของท่านเหมือนกัน และท่านก็ได้รับบทเรียนที่แสนเจ็บปวดเช่นกัน คุณผู้ฟังครับแล้วในชีวิตของท่าน เคยมีช่วงเวลาที่ท่านต้องเผชิญกับแรงจูงใจและความปรารถนาที่อยู่ในเงามืดของตนเองบ้างหรือไม่ คุณผู้ฟังครับสำหรับบทตอบสนองสำหรับเรื่องราวเนื้อหาจากพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับจะเป็นคำอธิษฐานสั้นๆเพื่อการสารภาพความผิดบาปของเรานะครับที่ได้กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงกอบด้วยพระเมตตาคุณ และพระกรุณาอันกว้างใหญ่และเสรี ข้าพระองค์ขอสารภาพต่อพระองค์อย่างน่าชื่นตาบานว่า ข้าพระองค์ต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อจะมาเติมเต็มชีวิตของข้าพระองค์ให้ครบบริบูรณ์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ถ้าหากชีวิตฉันไร้พระคริสต์ให้ความห่วงใย แน่แท้ต้องมีราชไกลในประเทศไปพ้นสังคม มองโลกว่าเสียวอารมณ์ลุ่มหลงโลกลมเกียรติยศเงินทอง ที่มารครอบครองพะโลกมนทินมนมอง ถ้าหากชีวิตฉันไร้พระคริสต์ทรงสาธิตนำแน่แท้วิญญาณชอกช้ำคงไม่มีใครเลี้ยวมอง ด้วยเหตุความรักพระคริสต์ดลทุกดวงจิตที่พระทรงครอง สังคมอยู่ทองยอมโอบอุ้มรับโดยเต็มใจ ดูเถิดในสังคมพระเจ้า ช่างแสนชื่นใจ ยากที่จะหาเห็นมีสังคมอื่นไหน เทิดและทุนความรักเหนือยิ่งสิ่งใด จันลงรักประดับวิญญาณของความเป็นไทยเสรีนั้นให้เทียมกัน ถ้าหากดวงใจฉันไร้ความรักพระคริสต์ครอบครอง แน่แท้มันต้องจับจองปองประหารประหารพลัน ยุคใหม่ เล่ร้ายโลการวิวัฒนาการมันร้ายสังคม วิญญาณชนจมลงสู่ก้นเหวความมรณา ใจ ไม่ครวญหวนเอาใจใส่ เบื้องหลังชีวา อดีตผ่านมาหลงเพลินทางกว้างยังเคลา อานิจจา พระคริสต์ไม่ช่วยเราดวงวิญญาณจะถูกซาตานรูกรานชิงเอาที่ไปแล้วเศร้าทรมาน ถ้าหากทางชีวิตไร้พระคริสต์เป็นคมสองทางแน่แท้เดียวดายท่ามกลางความมืดมนอนทาการ น้อมขอบคุณพระวิญญาณพระคริสต์ประทานเพื่อสาธุชน นำวิญญาณพ้นรอดจากบ่วงแล้วพยามาร ใจ ไม่ครวญหวนเอาใจใส่ เบื้องหลังชีวา อดีตผ่านมาหลงเดินทางกว้างยังเคลา อานิจจา หากพระคริสต์ไม่ช่วยเราดวงวิญญาณจะถูกซาตานรูกรานชิงเอาที่ไปแล้วเศร้าทรมาน ถ้า หากทางชีวิตไร้พระคริสต์เป็นคมสองทางแน่แท้เดียวดายท่ามกลางความมืดมนนทาการ น้อมขอบคุณพระวิญญาณพระคริสต์ประทานเพื่อสาธุชน นำวิญญาณพ้นรอดจากบ่วงแล้วพยามาร